Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ก็กราบสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมารีวิวไอคอนใหม่นะครับ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ ก็โอเค ถ้าใครรู้ก็สามารถเมนมาได้ คือกูไม่รู้นั่นแหละ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็คือสเต็ปข้างในคร่าวๆนะครับ ก็ ลองอ่านกันเอาเองนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาแบบเร็วๆนั่นแหละ พี่ก็อ่านไม่ออกหรอกนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ยังไงก็ดูกันเอาเองนะครับ โอเค ซึ่งพี่จะไม่เน้นสเต็ปข้างในมากกว่านะครับ พี่ก็จะไปดูในเกมนะครับ ว่ามันเล่นดีหรือไม่ดีนะครับ ก็โอเค งั้นก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็โอเคนะครับ ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ โอเค มาดูจังหวะแรกนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ แต่รู้สึกว่าจะหาช่องดีมากเลย แต่พี่คือไม่ชอบอย่างหนึ่งมันตัวใหญ่นะครับ ซึ่งพี่ไม่ชอบนักเตะตัวใหญ่นะครับ โอเค แต่ว่าตัวใหญ่มันก็คมนะครับ ตอนนี้ ยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับ เท้าขวาสัตว์เท้าขวานะครับ จังหวะนี้ โอ้โห อย่างคมเลยนะครับ จังหวะนี้ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะเอาแบบฉากแบบมันๆแบบยิงประตูแบบมีส่วนร่วมประมาณนั้นแหละ พี่ก็จะมาลงนะครับว่ามันจะนี้ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เลือกจุดโทษได้ดีจุดโทษอะใช่แล้วนะครับ เลือกฟาวนั่นแหละได้ดีมากเลยนะครับไอตัวเนี้ย ดูจังหวะนี้ล็อกมาหนึ่งที แต่ว่าโดนสไลด์ กำลังจะยิงนะครับ จังหวะนั้น ก็เลือกจุดโทษได้จุดโทษที่เลือกฟรีคิกได้นะครับ โอเค มาลุ้นกันนะครับ เมสซี่ โอ้โห ข้ามคานหน่อยยิงไม่เข้า โอ้โห ยิงโดนเกิน โอเค ก็โอเคนะครับ ถ้าใครเข้ามาแบบใครช่องใหม่ผู้ติดตามใหม่นั่นแหละ ถ้าใครสำหรับที่เข้ามาใหม่นะครับ กูไม่รู้ว่ากูจะพูดยังไงนะครับ ลิ้นพัดกันไปหมด ก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วย โอเค พี่ก็จะมีคลิปมาลงเรื่อยๆนั่นแหละ ก็ฝากกดไลค์ไว้เลย โอเค สำหรับใครที่อยากได้ ID นี้นะครับ พี่ก็จะปล่อยนะครับ เหมือนกัน ซึ่งมีเมสซี่ไอคอนนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคว่าพี่จะมาปล่อยวันไหนนะครับ มาดูจังหวะนี้ จังหวะนี้ยิง โอ้โห โคตรคมเลย ผมบอกเลยตัวเนี้ย งั้นก็วันนี้ก็ชมไฮไลท์ปัญญาที่ไปยาวๆนะครับโอ้โหรู้สึกว่าลิ้นจะพันกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะหาช่องดีมากเลยนะครับดู ตัวใหญ่แล้วก็โกงอีกไอ้สัตว์เอ๊ะมึงจะทำมาเพื่ออะไรวะโกงชิบหาย มาดูจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ยิงได้หรือเปล่าล็อกแรก ล็อกโอ้โหยิงไม่เข้านะครับก็พี่ก็ติดเล่นเกินไปนั่นแหละแต่ถ้าพี่ยิงแต่แรกก็เข้านะครับ มาดูจังหวะนี้ล็อกไปล็อกมาจะทำยังไงครับ ต้องให้โดรานินโยนะครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหโคตรคม ความรู้สึกผมนะครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนไอ้ฟันแม็กเทนนะตัวใหญ่ๆนั่นแหละ ดูครับถ้ามันได้ง้างตีนี่คือประตูนะครับ โอ้โห มาดูภาพช้านะครับดูการหาช่องนะครับอย่างกับตอเลสนะครับ โอ้โหอย่างคม ก็ขออภัยนะครับที่แบบพี่เอาข้อมูลมาแบบไม่ชัดนะครับแบบไม่ชัดเจนมากเลยครับก็พี่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบบ แบบเท่านั้นอ่ะเอาสเต็ปมาเทียบกันนะครับว่ามันกากหรือมันยังไงอ่ะ คือพี่จะเน้นในเกมมากกว่านะครับว่าในเกมมันเล่นดีหรือเปล่านะครับซึ่งโอเคตัวไหนทำประตูได้ก็ตัวนั้นแหละดี คือดีนั่นแหละคือพี่ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่ะเพราะว่าแบบพี่อ่านหนังสือไม่ออกนะครับภาษาอังกฤษ ประมาณนั้นแหละโอเค คือว่ากูโง่นั่นแหละโอเคจบไหมโอเคมาดูจังหวะนี้ก็ยิงไม่เข้านะครับ โอเคนะครับมาดูจังหวะนี้โดรานินโญ่ทำไงครับ จังหวะนี้ล็อกหนึ่งที ล็อกหนึ่งทีแม็กไวทำอะไรครับโอ้โห แต่ว่าพี่ก็ติดเล่นเล่นเกินไปนะโอ้โหเข้าเฉย อะไรวะเนี่ยกูซาเล่นเข้าเฉย โกงเกินแม่งโคตรโกงเลย <laughs> ดูมาดูภาพช้านะครับโอ้โห เหมือนจะยิงแบบไม่ค่อยถนัดนะครับดูให้ดีนะครับมันถนัดคือแบบ มาดูจังหวะนี้ โอเคแม็กไวเตะขาไม่ล้มอีกมาดูจังหวะนี้โอ้โหเหมือนจะยิงไม่ถนัดนะครับแต่ก็เข้าไปเรียบร้อย โอเคนะครับมาดูจังหวะต่อไปนะครับ ซึ่งพี่ก็จะไม่เล่น <laughs> มาดูจังหวะนี้พี่จะเล่นอีกนะครับว่ามัน จะผ่านหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับก็รู้สึกจะคล่องอยู่นะครับเพราะพี่ก็ติดเล่นประมาณนั้นแหละมาดูจังหวะนี้นะครับ เมสซี่ล็อกไปหนึ่งทีฟาวนะครับโอ้โห เล่นน่าเกลียดเกินมาดูจังหวะนี้นะครับการเขาทำจะทำยังไงครับโรเลนโยส่งมาเมสซี่แทง โอ้โหเกือบ โอ้โหผมคิดว่าน่าจะเข้าแล้วนะครับแต่ก็ไม่เข้านะครับมาดูภาพช้า โอ้โหอีกนิดเดียวนะครับถ้าสวยนี่ผมบอกว่าโคตรสวยเลยนะครับถ้าเข้า คือโคตรสวยเลยนะครับมาดูจังหวะนี้ ดูการหาช่องครับยังกับตอเลสนะครับมาดู คือแบบนักเตะที่ตัวใหญ่แต่ว่ามันก็มีความเร็วอยู่นะครับแต่จังหวะนี้ก็ไม่เข้า แต่ว่าเมสซี่ก็ซ้ำดับ2ก็เรียบร้อยนะครับมาดู มาดูโอ้โหเสร็จเมสซี่เลยจังหวะนั้น โอเคนะครับมาดูจังหวะต่อไปนะครับ จังหวะนี้โรนัลดินโญ่ล็อกมาให้ยิงได้เปล่าล็อกหนึ่งที ยิงโอ้โหโคตรคมเลยนะครับ ก็คล่องอยู่นะครับตัวเนี้ยโอเค มาดูการล็อกแล้วก็ยิงโอ้โหอย่างกับเมสซี่เมสซี่ข้างขวา อย่างกับโรนัลโดนะครับโอ้โห มาดูจังหวะนี้ทำไงชิ่งให้เพื่อน ยิงเรียบร้อยนะครับ โอ้โหบอกเลยว่า มันเป็นนักเตะแบบลงต่ำนะครับผมก็ชอบนิดหน่อยนะครับซึ่งมันจะเชื่อมบอลกับเพื่อนได้ดีนะครับมาดู จังหวะนี้วิ่งหาช่องครับมาดูกันว่าจะยิงได้หรือเปล่าโอ้โหนะครับแต่ก็ไม่มีมุมนะครับแต่ก็ดูการโอ้โห วิ่งมาแต่เชียงใหม่นะครับโอ้โหมาถึงเชียงรายก็ยิงไม่เข้าโอ้ มาดูจังหวะนี้โรนัลดินโญ่ ส่งมาให้ จังหวะนี้ทำให้โอ้โหเรียบร้อยอย่างคมนะครับ ก็บอกเลยว่าขวาก็ได้ซ้ายก็ดีนะครับ จังหวะนี้ยิงข้างซ้ายนะครับโอ้โหโคตรคม มาดูจังหวะต่อมาครับมาดูจังหวะนี้ชิ่งให้เพื่อนโอ้โห จังหวะนี้เอเนต้าส่งกลับมายิงโอ้โหเรียบร้อยอย่างคมนะครับผมบอกเลย โอเคนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็คร่าวๆนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้พี่ด้วยนะครับก็มีคลิปมาลงเรื่อยๆ โอเคนะครับก็วันนี้พี่ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับเจอกันวันหน้านะครับบ๊ายบายกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับโอเค
I just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.